กี่ฟาดบาทวะ
ฟานบ้าน
11 51 91
51 91ฟานบ้านฟานตัวฟาน
นางกอบ
มันคือ ไอ้เฮ้ยสัตว์ป่า
สัตว์ป่าเอาไปแล้วแต่เจ้าหน้าที่เห็นบ่ได้นะ
อ๋อแต่เขาเห็นแค่นี้พ่อเห็นแค่หนังกับพ่อ
เออเห็นแต่หนังกับพ่อ
เออเห็นแต่หนังกับพ่อเดี๋ยวตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นตรงนี้แหละ เป็นที่พักในตัวเมืองของเซกองนะ สบายดีครับ
สบายดี
ขอถามนะครับ อันนี้คือตัวเมืองของเซกองเลยใช่ไหมครับ
แม่นแม่เทศบาลเลย
ละมามเทศบาลเป็นเมืองเอกของแขวงเซกอง
อ๋อ แขวงเซกองเมืองเอก
เจ้า
ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนแขวงจำปาสักมันบอก
จำปาสักก็
คล้ายๆกัน
แม่น
เป็นจังหวัดเซกอง ขอบคุณมากครับขอขอบใจ
กี่ฟาดบาทวะ
ฟานบ้าน
11 51 91
51 91ฟานบ้านฟานตัวฟาน
นางกอบ
มันคือ ไอ้เฮ้ยสัตว์ป่า เดี๋ยวผมไปเอินมู
สัตว์ป่าเอาไปแล้วแต่เจ้าหน้าที่เห็นบ่ได้นะ
อ๋อแต่เขาเห็นแค่นี้พ่อเห็นแค่หนังกับพ่อ
เออเห็นแต่หนังกับพ่อ
เออเห็นแต่หนังกับพ่อเดี๋ยวทุกคน
เห็นหลายบ่ได้
แม่มีช่องวะ
ไม่มีครับมี
โอ้มีช่องวะ
อีสานมาอยู่ไสอยู่กรุงเทพบ่
เรา
อยู่อุบลราชธานี
เออใกล้
ใกล้ๆแล้ววะเจ้าชื่ออย่าง
สมบัติ
สมบัติโอ้โหเป็นตะลุ่ยเนี่ยบัดนี้ อันนี้คือหนังฟาน
ฟานบ้าน
ฟานบ้านนี่มันคือตัวอย่าง
ฟานบ้านเอ้าวันนี้ฟานบ้าน
ชิมได้ไหมนี่
ได้
อันนี้ก็หนังกรอบฟานบ้านเหมือนกัน
กินได้
โอ้ยเดี๋ยวผมขอเอิ่นหมูก็ได้แบบนึง โอ้ย อยากกินของฟานวะ หนังฟันหนังฟันหนังกรอบ ฟานแล้ววะ
บ้าน
ฟานบ้าน เอาลอง
เนื้อสุนัขเนื้อสุนัข
Sorry sorry
ว่า ลอง <laughs> บ่ปลาเลยเดี๋ยวบื้อกันนั่นเฮ้ยคันที่บอกคอยก็ไปกันสั่นกันฟานบ้าน <laughs> เกือบกินก็ล่ะ โอ้ยเกือบ <laughs>